เขาก็บ่กินเอานมให้ป้อนก็บ่กินได้กรอกได้ฝ่ามือใส่เอา พอแย่ว่านั่นแหละไปตีมัน ตีแล้วจะให้ว่าซั่น <laughs> จะให้จะให้จะให้
เอออย่ามันอย่าเที่ยวสูงมันจังไง นั่น
ไปได้ปะ
ตรงนี้แม่สิตักใส่ ครับ
เหลือหว่านอีกจักไร่เรา
2 ไร่ แล้ววันนี้ละ แล้วมีแต่ใส่เจียวอย่างเดียวบัดนี้ พุ่นไหมไหลพุ่นไหม เติมพุ่นแล้ว กินแล้วเห็นบ่พุ่น
น้ำประปาบ่ได้ดั่งใจ
เออ น้ำประปาบ่คือใดเด้พุ่น
พ่อแช่ไว้ซื่อบ่ได้ใส่น้ำยาหยังแม่นบ่พ่อ
บ่ลูกบัด เฮาสงใส่กรอบแล้วเฮาจะเอาน้ำยาหมัก จ้างเขาอันพ่น สอบละ100 200 บาทอีกนี่ หันแต่สมัยแต่อายุ50 กว่าปีโอ้ย วันบ่พอ30 นาทีนี่
ตอนนี้เด้
ตอนนี้บ่ล่มแล้วหมา
<laughs> ตอนนี้ก็ยังแข็งแรงอยู่แต่ว่าบ่ให้หว่านแล้ว
เออ ทำสิวันได้อยู่
<laughs> ลูกก็ว่าให้กินอยู่ ให้ซิม
อ้าวคือว่าสิไปใส่โอ่งพุ่นคือมาใส่โอ่งนี่
อีพ่อว่าใส่นี่แหม โอ้เว้าบ่ตรงกันอีกแล้ว
ผมบอกว่าอันเสียวใส่อันโอ่งอันมังกรได้ย่ายดิบเพิ่นว่า
บ่เลาว่าแช่นี่ล่ะสะดวกดี
ตั้งแต่อันบ่อัน ปวดขาอันเขาเจ้าบ่ห้ามกินไก่ก็ยังหายังกินให้กินยากอยู่บาดจักสิได้หยังให้กิน
รู้บ่กี้ถามอีพ่อว่าหั้นไปตลาดมา
ว่า
พ่อว่า แนวกินบ่อืด แม่นอีหลีบ่นี่
อยู่ไสล่ะยังกินบ่อึดหัง
เนื้อหมูเต็มตู้แม่นบ่
บ่มีจักตอน
700มันไถแค่
คือว่าจะเอาไว้ว่าอันแช่โอ่งมังกรพุ่นคือมาใส่อัน
โอ้ยเจ้าของเต็งน้ำไว้ว่ามันเอานี่ไหม
เขาบ่ได้เป้งน้ำใส่ไว้จักเม็ดได้ล่ะ
ที่เออเอานี่ก็บ่แม่งหรอก ยกใช้นี่ก็ร่างออกแล้วก็
ถือคือเก่า คันเราเว้าล่ะถือคือเก่าไม่มีสิทธิ์
เห็น แจ้งว่าที่ว่าซั่นก็จังว่าเอาลงนี่ละ
ไม่มีสิทธิ์โต้เถียงเลย